สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะวันนี้ได้พระดีๆเด็ดๆมาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันอีกแล้วนะคะมาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะองค์แรกอันนี้นะคะพี่ขาเจ้าของเก่าคุณลุงเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่สุดอะค่ะแต่ส่วนตัวเองหนูก็ดูไม่เป็นนะคะว่าของหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะอันนี้เป็นสายคาดเอวนะคะพี่นะคะ แป๊บนึงค่ะ มันพันกันอยู่เนี่ยค่ะพี่จะเป็นสายคาดเอวอย่างนี้เลยนะคะตามภาพเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่สุดเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทจ้ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทนะจ๊ะพี่ยาวอยู่ค่ะพี่ยาวอยู่นะคะสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะเป็นสายคาดเอวหลวงปู่สุดจ้ะพี่ หลวงปู่สุดวัดกาหลงไหมคะใช่ไหม ใช่หลวงปู่สุดวัดกาหลงไหมคะพี่ขานะคะเส้นนี้ขอไว้ที่800บาทนะคะพี่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสายคาดเอวตะกรุดเล็กๆอย่างนี้จ้ะหลวงปู่สุดวัดกาหลงจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็นมีด ขุดว่านจ้ะเป็นมีดขุดว่านของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ส่วนด้านนี้จะมีพศเขียนนะคะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะนะคะพี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะตามภาพเลยนะคะพี่ขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่นะคะสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ ได้มาใหม่อีกแล้วจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับตะกรุดดอกนี้จ้ะเป็นหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะตามภาพค่ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ค่ะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะเนี่ยค่ะพี่สวยๆอย่างนี้นะคะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะดอกเล็กอย่างนี้หลวงพ่อทบค่ะ600 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้นะคะพี่ขาความยาวจะอยู่ประมาณเนี่ยนิ้วนางค่ะพี่ไม่ใช่นิ้วนางนิ้วกลางจะอยู่ที่นิ้วกลางค่ะพี่นะคะดอกเล็กกระทัดรัดจ้ะพี่ดอกเล็กกระทัดรัดอย่างนี้นะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้สลอดกอจ้ะได้ยินไหม สลอดกอขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะจะมีเชือกอย่างนี้ค่ะพี่จะเป็นเชือกถักขั้นอย่างนี้นะคะแล้วจะมีห่วงอย่างนี้จ้ะเนี่ยค่ะจะดังนี้ค่ะ ขอไว้ที่700บาทจ้ะสำหรับสลอดกอลูกนี้นะจ๊ะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่ตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะรู้แต่ว่าตรงกลางมันเป็นเหมือนเชือกค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ ดอกนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะหนูก็ได้มาอย่างนี้นะคะไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรค่ะพี่นะคะ จะมีเป็นเชือกอย่างนี้นะคะ นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะขอไว้ที่700บาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่จะเป็นช่องหมูป่า ขอไว้ที่700บาทจ้ะ ช่องหมูป่านี่ขอไว้ที่700บาทนะจ๊ะพี่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ปลายทางหนูบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ค่ะพร้อมโอน700บาทถ้วนค่ะ นะคะพี่ช่องหมูป่า700บาทจ้ะตามภาพจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เป็นมีด สาลิกาหลวงพ่อเดิม ขอไว้ที่900บาทจ้ะ900บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ นะคะพี่อย่างนี้เลยค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่900บาทนะจ๊ะมาแบ่งปันกันนะคะพี่นะคะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมค่ะขอไว้ที่900บาทค่ะพี่ขาสำหรับเล่มนี้จ้ะ900บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะขอไว้ที่900บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณนิ้วเนี่ย นิ้วก้อยได้มั้งคะพี่นิ้วก้อยนิ้วกลางประมาณนี้แหละค่ะพี่นะคะจะอยู่ประมาณนี้นะคะพี่จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยค่ะพี่ขาสาลิกา900บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นพระพุทธ น่าจะเนื้อสำริดไหมคะพี่หนูก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะแต่คุณลุงเขาบอกว่าเป็นเนื้อสำริดนะคะ อันนี้ขอไว้ที่900บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่900บาทจ้ะพี่900บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระพุทธนะจ๊ะเป็นพระพุทธค่ะพี่ขาสวยงามมากเลยค่ะพี่สวยงามจริงๆค่ะพี่องค์เล็กกระทัดรัดจ้ะเอาไว้หน้ารถก็ได้เอาไว้บนหิ้งพระก็ได้แล้วแต่คนศรัทธานะคะอันนี้ขอไว้ที่900บาทจ้ะ900บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่เป็นเนื้อว่านค่ะเบามากเลยค่ะพี่นะคะขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินจ้ามาเป็นช่ออย่างนี้หนูไม่ได้นับเลยว่ามีกี่องค์เดี๋ยวนับแป๊บนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15 16 17 18 19 20 20 องค์นะคะพี่ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะแต่แม่ค้านับได้20องค์20องค์นี้จ้ะ20องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่สวยงามมาก ต้องใช้คำว่ามากกอไก่ล้านตัวจ้ะพี่จ๋าแม่ค้าได้มาอย่างนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่นะคะเอามาจากบนหิ้งพระของคุณลุงมาเลยค่ะพี่นะคะอันนี้นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยค่ะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะเนี่ยค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับช่อหลวงพ่อเงินช่อนี้จ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าคุณลุงบอกว่าเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะราหูใช่ไหมแสนดีลูก
ใช่ไหนไหนไหน
ใช่ราหูปะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ราหู
เป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะหนูก็ได้มาอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เป็นราหูอมจันทร์ส่วนอันนี้เป็นเบี้ยแก้ เบี้ยแก้ไม่รู้ของที่ไหน อมเบี้ยแก้อย่างนี้ค่ะ700 บาทจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะแม่ค้าได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่ขามีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะเขาบอกว่าเป็นรอยก็เป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะราหูอมเบี้ยแก้ หนูพูดว่าราหูอมเบี้ยแก้นะคะพี่ว่าเพราะว่ามันมีเบี้ยแก้ค่ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะมาทั้งตลับเลยจ้ะเนี่ยค่ะเป็นของหลวงปู่สุขจ้ะ700 บาทจ้ะมีพระหน้าปกข้างๆอยู่2องค์ตามภาพเลยค่ะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเนี่ยค่ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะแม่ค้าได้มาสภาพอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นสีผึ้งจ้ะพี่เป็นสีผึ้งหลวงปู่สุขด้านข้างๆจะเป็นพระหน้าปก2องค์อย่างนี้นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะได้มาคู่กันเลยจ้ะ พระงั่งตาแดงๆอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะอันนี้คือตัวเมียจ้ะ ตัวเมียนะจ๊ะ นานๆถึงได้แบบนี้มานานๆคือแบบนี้หายากมากอะค่ะพี่หายากมากเลยแบบนี้ค่ะพี่นานๆถึงจะเจอนะคะพี่พี่ๆคนไหนสนใจรีบปิดรีบโทรมานะคะช้าหมดอดนะจ๊ะแบบนี้มีมาแค่นี้เองนะจ๊ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจากตัวเมียจ้ะไม่รู้ตัวเมียตัวผู้แล้วก็นี่อีกตัวนึงจ้ะพี่700 บาทจ้ะช้าหมดอดนะจ๊ะพี่จ๋ารีบโทรมานะจ๊ะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทสนใจยังไงเอาเป็นคู่ก็ได้ค่ะพี่นะคะตาแดงๆอย่างนี้นะคะพี่ขาของดีของแปลกสนใจยังไง add ไลน์ค่ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋า เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้นะจ๊ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่ขานะคะตามภาพนะคะแม่ค้าก็ได้มาอย่างนี้แหละค่ะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะเนี่ยค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าพ่อกันจ้ะ700 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อกันมาในเริ่มพลาสติกกันน้ำอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้ปู่เอี่ยมจ้ะ700 บาทเหมือนกันค่ะพี่นะคะ ตามภาพกันเลยนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 084-065-9180 จ้ะเป็นหลงอันนี้เป็นปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาขอไปที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะพี่มีรอยจานขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ เนี่ยค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรค่ะพี่ได้มาอย่างนี้แหละค่ะเห็นแปลกดีเนี่ย อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะตามสภาพนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำไม่ใช่เหรียญรูปหล่อจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อไปจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นภาพหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะเขียนว่าวัดโคสิตารามจ้ะขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยอย่างนี้นะคะแม่ค้าได้มาแบบนี้เลยค่ะ600 บาทจ้ะ อันนี้เป็นปิดตาหลังแบบจ้ะ500 บาทจ้ะ ปิดตา แม่งอะไรกันดี ปิดตาหลังแบบองค์นี้นะคะหนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาหลังแบบจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะค่ะพี่ได้มาอย่างนี้นะคะเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ วัดอะไรเนี่ยวัดหลักสี่อะค่ะ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไร แต่รู้ว่าเป็นวัดหลักสี่ ค่ะ บอกว่าได้ค่ะพี่ กล่องเล็กกล่องใหญ่คะ เขียนว่าวัดหลักสี่อะค่ะพี่หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขานะคะ เนี่ยค่ะพี่เป็นเหรียญอย่างนี้นะคะ500 บาทจ้ะ ส่วนเหรียญนี้ค่ะพี่ได้มาสภาพนี้เลยค่ะไม่ทราบจริงๆค่ะขายตามสภาพที่ได้มานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่ หนูส่งเลยแล้วหนูก็บอกว่ากล่องเล็กกล่องใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่เอาให้ลูกชายช่วยทำหากินลูกค้าทักมาค่ะพี่ <laughs> เนี่ยค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะเนี่ยค่ะสภาพผมสภาพตามสภาพนะคะพี่ใช้งานมาแล้วค่ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระยอดธงค่ะพี่500 บาทจ้ะพระยอดธงองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระยอดธงองค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้นะจ๊ะเป็นไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพระกิ่งหรือว่าพระอะไรนะคะพี่แต่ตรงหน้าผากเนี่ยทรงเหมือนท่านใส่หมวกค่ะพี่แล้วก็ตรงกลางจะมีแบบทองทองอย่างนี้ค่ะพี่แปะทอง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ตลับเล็กตลับใหญ่ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเขียนว่าหลวงพ่อทบ เหรียญหลวงพ่อทบขอไว้ที่700 บาทจ้ะอันนี้เก่ามากเลยค่ะพี่ขาเก่าจริงๆค่ะเนี่ยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อทบนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทบค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ค่ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะขอไว้ที่600 บาทจ้ะมีรอยจานนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหน้าจะมีรอยแปะทองนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขาปิดตาชีโบไม่ทราบพิมพ์จ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่500 บาทเหมือนกันค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่เป็นภาพปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงมีรอยจานเนื้อเมฆสิทธิ์ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะจ๊ะ600 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอจ้ะพี่ซุ้มกอเนื้อดินจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับซุ้มกอองค์นี้ค่ะโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่ add ไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะรบกวนฝากพี่ๆลูกค้าใหม่นะคะกดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่ขาเพื่อที่จะได้เห็นคลิปหนูเผื่อจะได้มีพระใหม่ๆมาให้พี่ได้เช่าได้ชมกันนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ